อ่ะนะครับมาลุ้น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 นะครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะถ้าถูกไหมนะครับนี่เลยนะฮะอ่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 ะหนึ่งมาแล้วนะครับเนาะหนึ่งมาแล้วนะครับ เก้ามาแล้วนะครับเก้ามาแล้ว เก้ามาอีกแล้วนะครับเนาะเอา ลุ้นสามตัวนะครับสามตัวท้ายนะครับจะเป็นหกศูนย์หกไหมนะครับ อ่า <laughs> ไม่ถือซ้ำนะครับโอ้ยอ่ะนะครับสำหรับในผลล่าสุดออกหกศูนย์หกนะครับเนาะอ่ะนะครับนี่เอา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 นี่ใบนี้ถูกอยู่นะครับนี่หกศูนย์หกนี่ <laughs> ขึ้นรางวัลที่ไหนได้เนี่ยนะครับเนาะเนี่ยนะครับอ่ะนั่นแหละนะครับก็เข้าไหมในงวดนี้ถามว่าเข้าไหมมันก็มีสูตรที่เข้าอยู่นะครับสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะครับสูตรหวยสัญจรนี่นะครับลำดับพื้นที่เนี่ยตรงเนี้ยนะก็ถือว่ามันก็มาตรงๆนะแต่มันก็เยอะไปนะครับเนาะถ้าจับไปนี่มันก็หลายชุดเนาะนะครับแล้วเนี่ย ก็มาศูนย์หก เนี่ย มันก็หลายชุดเนาะถ้าจับไปนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าห้าอันนี้ชุดอีกโอ้ก็เกือบเยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับในสูตรพยัญชนะก็ ไม่มีนะก็ศูนย์เจ็ดศูนย์หกเนาะ อืมก็ถือว่าเกือบใกล้เคียงนะครับศูนย์เจ็ดศูนย์หกนะฮะสูตรนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับมันออกเกี่ยวกับร้อยเอ็ดไหมนะครับออกเกี่ยวกับร้อยเอ็ดไหมก็ออกอยู่นะครับเนาะ ที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับก็มันก็คือจะออกเกี่ยวกับนะครับในที่ของจังหวัดเนี่ยนะฮะ ออกเกี่ยวกับจังหวัดก็คือออกเกี่ยวกับเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไว้อยู่นะฮะ อยู่ในไสนอบัดนี้ อ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับอ่าเนี่ย มันจะออกนะฮะเกี่ยวกับเบอร์โทรอ่าศาลากลางจังหวัดเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยก็มีนะครับอ่าศูนย์หกสามสี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีหกสี่อ่าหกศูนย์อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็หกสี่นะหกสี่ไปออกเก้าสี่เนี่ย มันก็ออกเกี่ยวกับจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่นะฮะซึ่งที่ผ่านมานะครับในปีนี้มันก็ออกแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ มันก็ไม่ได้ออก ยากเลยเนาะ นี่ ไปเอาครั้งก่อนมาออกสามเก้าก็มาออกนะฮะเลยออกมาหนึ่งเลยเมิดนะเก้าสี่นี่ไงครับเนาะเออนะฮะเนี่ย อ่าเนี่ย เอาใบรางวัลที่หนึ่งนะครับนี่มา เนี่ย เนี่ย เก้าสี่นี่ สามเก้านี่ เนาะ <laughs> เนี่ยเออเลขออกแล้วค่อยนึกขึ้นได้นะครับเนาะนี่หกศูนย์นี่ก็มีอีกเนี่ย อ่ะนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยครั้งถัดไปเนี่ย นะครับเนาะก็น่าจะเป็นใน ตุลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูสัญจรปีที่แล้วนะครับสัญจรปีที่แล้ว ธันวา อ่าน่าจะธันวาไปเลยนะครับเนาะตุลาไม่มีตุลา ก็ธันวานะครับเนาะอืม ก็รอสัญจรเดือนธันวานะครับสัญจรเดือนธันวาก็เอานี่แหละเนี่ยเนี่ยที่มันออกเนี่ยไปสลับกันเป็นหกเก้าหรือหกสี่หรือหกศูนย์นะฮะหรือเก้าศูนย์เนี่ยเนาะนำตรงนี้ไปสลับ นะนะครับเนาะสลับในงวดถัดไป ซึ่งปกสลากล่าสุดนะฮะเป็นปกอะไร ปกสลากล่าสุดก็น่าจะเป็นปกเกี่ยวกับปปสเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูเว็บของกองสลากก่อนนะฮะ ก็ใน ถ้าเกี่ยวกับปปสก็อ่านที่เลยนะฮะ ข้อมูลอยู่ในนี้ นี่นะฮะข้อมูลอยู่ในนี้เนาะอืม มีไหมมีให้ที่จะออกในงวดนี้นะฮะปปส สี่ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็สำหรับในสรุปโค้งสุดท้ายไม่เข้าเนาะอืมนะฮะไม่เข้าเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าไหนที่มาติดตามใหม่นะครับเนาะไม่ถูกนะฮะไม่ถูกนะอืมนะฮะ เนี่ย ก็ไม่ได้ใกล้เลยนะครับ ผมก็คิดอยู่นะนะครับ ว่ามันจะออกเลขทำนองนี้นะครับไม่เบิ้ลก็หามเพราะว่า สารคามเนาะมันก็ออกมันเหมือนกันนะครับ สารคามสัญจรเนาะจังหวัดใกล้กันนะครับหรือว่าจะออกเลขตัวเดียวกันเนาะอืมนะครับ กองสลากรอบนี้นี่ออกเลขนี่อย่างเนาะนะครับเนาะ <laughs> อ่ะนะครับก็อ่ะนั่นแหละที่ที่ผมบอกไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นคลิปงบน้อยเนาะนี่แหละ นะครับเนี่ยมันจะมาในสูตรนี้นะฮะก็มาจริงๆด้วยนะครับ อ่ะไหนยืนยันกันหน่อยนะครับว่าผมลงให้ก่อนหวยออกเนาะก็คลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็น สูตรงบน้อยนะครับ งบน้อยใส่น้อยไปเนี่ย ก็ นี่อ่ะนะครับ นี่ลงให้ก่อนหวยออก อ่ะถ้างั้นก็เอาสูตรเนี้ยไปเป็นในเลขวิ่งแล้วกันนะครับในงวดล่าสุดอ่ะผลออกนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในหกศูนย์หก แล้วก็เก้าสี่ เนี่ยก็มานะฮะมามาในที่ในสี่นะครับรอบก่อนก็มาทั้งสองทั้งหก นะครับก็แสดงว่าในตำแหน่งตรงเนี้ยก็มาเลขวิ่งนะฮะตั้งแต่ในงวดแรกเลยที่มาเนี่ยมาหนึ่งมาศูนย์มาสองมาเก้าเนาะอ่ะส่วนมากก็มาล่าง มาดูในสูตรนี้นะฮะ แล้วก็รอไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้นะครับเมื่อเช้าผมบอกว่าอ่ะถ้าสองมาก็จับสูตรไหนที่มีสอง ถ้าสี่มาก็คือมีแค่ในสูตรนี้เลยนะฮะที่ให้มีในมีในเด่นสี่นะครับนี่สี่เก้าเก้าสี่นั่นแหละ หลายๆท่านก็ถูกก็โชคดีกันไปนะครับ อืม อ่ะนั่นแหละนะฮะก็รอติดตามมาเปรียบเทียบกันกับในสูตรนี้ ก็เอา เลขวิ่งของสูตรเนี้ย นะครับไปดูก่อนนะครับอ่ะมาดูวิธีการคำนวณนะฮะ ตอนนี้ปกปกสลากก็ยังไม่มานะครับเนาะเดี๋ยวรอทางนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับนี่ยังไม่ขึ้นนะฮะทางกองสลาก อ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็อย่างอย่างต้องต้องรอก่อนนะครับเนาะ ต้องรอก่อนใจเย็นใจเย็นนะครับ <laughs> ยังไม่ขึ้นข้อมูลนะฮะ ทางกองสลากอ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วนะฮะงวดที่แล้วนี่ออกไป เด้อนะครับ ใครถูกบ้างเนาะนะครับมีใครถูกบ้างไหมเนาะนะครับงวดนี้ นะครับอ่ะนะครับ ก็งวดที่แล้วก็เป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก เก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก เก้าสี่หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก เก้าสี่นะครับอ่ะเราก็จะมาหาในนะครับ ในชุดแรกนะครับในตัวเด่นตัวแรกนะครับก็เอาหลักแสนเนี่ยคูณด้วยห้านะครับแล้วก็หลักร้อยเนี่ยคูณด้วยแปด หลักสิบคูณด้วยห้ากับเก้า หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่หก หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับ หก แปดก็จะได้ในที่ในสี่สิบแปดเนาะ แล้วก็เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะฮะสี่คูณหก สี่ สี่ หกเป็นยี่สิบสี่นะครับก็จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ แปดบวกกันกับหนึ่งได้เก้า เก้าบวกกันกับสี่เป็นสิบสาม ส่วนในหลักสิบนะครับเราก็ จะนำในที่ในหลักสิบบนนะฮะคูณด้วยเจ็ด หน่วยล่างคูณด้วยเก้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะสี่ เก้าก็จะได้ในที่ในนะครับห้า สี่ เก้าเป็นสามสิบหกเนาะ อ่ะจับบวกกันศูนย์บวกกับหก เท่ากับหก นะครับก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะนำในหลักพันนี่คูณด้วยสามเนาะหลักสิบคูณด้วยสามหลักหน่วยคูณด้วยห้าหลักสิบคูณด้วยสอง สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดเนี่ยศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะหก ห้า แล้วก็เก้า สองเป็นสิบแปด เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบห้านะครับอ่ะ นี่เลยนะครับแล้วก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในที่สาม หก ห้า สาม หก ห้า สาม หก ห้า สามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะก็อาจจะลองนำไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่งก็ได้นะฮะระหว่างหกกับห้าหรืออาจจะเป็นในสามนะครับเดี๋ยวก็รอรอในนะครับสูตรสามตัวแบบนี้แล้วกันนะเผื่อมันจะมีในนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับเนาะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะอ่ะแล้วขอขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ